เขาจังหูเลย
พี่วุฒิ เขาจะให้คุณเลือกเพื่อนเขาแบบว่าคุณสนใจคนไหนหนึ่งในเนี้ยเลือกมาคนหนึ่ง
อะไร คนไหนเนี่ยเหรอ
ใช่เลือกมาว่าคุณสนใจคนไหน
จะเรียกได้เหรอ
เลือกได้เขาไม่โกรธหรอกเลือกเลย
ไม่มีปัญหากันแน่นะ
ไม่มีปัญหาเขาถามเฉยๆแบบว่า เพื่อนคนไหนเขาดูมีเสน่ห์อะไรแบบนี้ไง
คนนี้แล้วกัน
คนนี้
คนกลางเนี่ย
คนกลาง กูว่าแล้วไง มึงต้องมีอะไรกันแน่ๆใช่ไหม แชทเด้งตีสามตีสี่นี่คือมึงพวกมึงคือพวกมึงคุยกันว่างั้น อ๋อกูว่าแล้วต้องเป็นมึงแน่ทำไมคุณทำแบบนี้กับเขาวะ มึงทำได้ไง
กูเหรอ ผมขอโทษ ผมขอโทษ
ขอโทษแล้วมันหายปะขอโทษแล้วแบบแชทมันยังจะเลิกหยุดเด้งอยู่หรือเปล่ามึงเคลียร์กับกูเลยหลังจบกล้องอ่ะ มึงเคลียร์กับกูเลยหลังจบกล้องอ่ะ ตีสามตีสี่คือแชทมึงแน่ ยอมรับมาซะ ก็คือเมื่อกี้คือขอโทษก็คือยอมรับแล้วสรุปเป็นเรื่องจริงถูกปะ
พระเจ้า